นี่ ปลูกริมรั้วนี่เลย นี่ นี่เอาตรงนี้เลย มุมนี้เลย ใบเขียวดี นี่ตัวนี้ เจ็บมือหน่อยนะระวังนะมันเป็นหินนะแงะดีๆนะ เจ็บมือได้ระวังเจ็บมือได้ เอาผาดซื้อหรือยังรอไฟแนนซ์ค่ะ เอาผาดไม่ได้ซื้อสดนะคะผ่อนครึ่งหนึ่ง ดาวครึ่งหนึ่งแล้วก็ผ่อนครึ่งหนึ่ง เพราะว่าจะที่จริงซื้อสดจะซื้อได้แต่ว่าวางแผนว่า เราก็ผ่อนไปใช่ไหมเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรามีเงินผ่อนอยู่แล้ว ผ่อนตกเดือนละ 60,000 กว่าบาท ผ่อนตกเดือนละ 60,000 กว่าบาทแล้วเราก็เอาเงินอีกครึ่งนึงอ่ะที่เราจะซื้อสดอ่ะมาลงกับบ้านก่อน เราก็จ่ายค่าบ้านได้อีก2 งวดแทนที่เราจะซื้อสดใช่ไหมเราก็เอาเงินที่ เราจะต้องจ่ายสดอ่ะมาลงกับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ปิดเอา เดี๋ยวเราค่อยไปปิดเอาเดี๋ยวปีหน้าก็ปิดได้แล้วค่ะปีหน้าก็คิดว่าเดี๋ยวผ่อนสัก ปีหนึ่งก่อนสัก10 งวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวก็ไปปิดเอาแต่ว่าในช่วงนี้ก็เอาเงินมาทำบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่างวดบ้านอีก ก็เลยผ่อนครึ่งหนึ่ง มันยุบค่ะมันยุบแต่มันไม่ยุบกว่านี้แล้วนะเพราะว่าดินที่ถมมันหนามันถมเยอะมากแน่นมาก ปีนี้ยอดทุเรียนไม่ดีเหรอดีมากค่ะดีมากๆเลย ดีมากๆแต่เราต้องวางแผนการใช้เงิน เราต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีค่ะแล้วเพราะว่าเราต้องดูว่าเราหาเงินได้เท่านี้แล้วปีนี้เรามีรายจ่ายอะไรที่เราต้องจ่ายบ้าง บ้านมันไม่ใช่หมดแค่บ้านนะ บ้านเสร็จเดี๋ยวต้องทำโรงรถทำกำแพง ล้อมบ้านอีกชั้นหนึ่งอีก จิปาถะนู่นนี่นั่นตกแต่ง built-in มันต้องวางแผนดีๆค่ะมันไม่ใช่ว่าเรามีเงินก้อนแล้วเราก็ซื้อไปเลยซื้อมันไม่ได้นะ เราต้องวางแผนดีๆ เราต้องมองว่าเงินที่เราได้เนี่ย เราต้องเอาไปใช้อะไรบ้างที่เราต้อง ที่มันมีเรื่องค่าใช้จ่าย ต้องวางแผนดีๆค่ะไม่ใช่ว่าโอ้มีเงินก้อนซื้อเลยซื้ออ่ะแล้วเดี๋ยว มันจำเป็นต้องใช้เงินก้อนแล้วเราจะลำบากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะขาดสภาพคล่องไม่ได้นะคะก็ต้องวางแผนให้ดี นี่เอ้ยตาแจ๋วว่ะไปไหนแล้วอ่ะ เอาน้ำรถไป แล้วล้อมรั้วด้วย นี่ปลูกไว้ มะละกอมะละแกะ มะละกอมะละแกะ สวยแน่ๆค่ะคุณตั้งใจปลูกบ้านด้วยสติ เดี๋ยวจะย้ายกระถางอันนี้กระถางนี้ไม่สวย ไอ้มา เสร็จยัง โอเค ให้หลานเก็บขยะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาอะไรเดี๋ยวพาจะให้พี่ตะพาไปเซเว่นอ่ะ เดี๋ยวจ้างด้วยขนม1ถุงใหญ่ โอเคไหม เดี๋ยวจ้างด้วยขนม1ถุงใหญ่ นี่เป็นหลานคือคิดว่าเป็นหลานแพรรี่สบายเหรอ <laughs> เนี่ย <laughs> ระวังดีๆระวังเลื่อน คิดว่าเป็นหลานแพรรี่สบายเหรอไม่ค่ะ <laughs> อยากได้ต้องเอาแรงมาแลกก่อน เดี๋ยวฟอร์ดตามมาค่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาตามเขาจะมาอยู่ เขาเพิ่งหายไข้เขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม เก็บขยะเก็บอะไรเห็นปะเนี่ย แพรรี่วางแผนอนาคตด้วยความใช่พี่เราก็ต้องจัด step ความสำคัญอันตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้อง วางแผนก็คือบ้านมาอันดับหนึ่งเราต้องทำบ้านให้เสร็จยังไงก็ต้องเสร็จ เพราะอย่างน้อยเรามีบ้านอยู่แล้วไม่เป็นไรเงินเหลือน้อยเหลืออะไรไม่เป็นไรเรามีแรงมีกำลังอยู่ยังไงเราก็หาได้แล้วเราขยันขายของยังไงเราก็ <laughs> นนมาแล้วไง เราขยันขายของยังไงเดี๋ยวเราก็หาได้แต่บ้านต้องเสร็จ รถสำคัญไหมสำคัญแต่ว่า step ระดับมันรองจากบ้านถามว่าทำไมซื้อรถทำไมถึงตัดสินใจซื้อเอาผาด ก็คือ แม่ล้วนๆเลย ที่ตัดสินใจซื้อนะคะที่วางแผนว่า ทำไมจะซื้อรถอีกคันหนึ่งเพราะว่า
รถน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงยินอะไรด้วยนะมาน่ะเงียบกิ๊บ
ดูสิ
นั่นนะ
แรงไหมอ่ะ จะเสร็จแล้วเด็ก
โอ้ยพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกลัวตรวจเช็คตลอดแล้วก็เขามีอันนี้ตลอด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยเรื่องโครงสร้างบ้านดิฉันเนี่ยไม่ต้องกลัวเถอะไม่ต้องกลัว รู้ว่าเป็นห่วงแต่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเรื่องบ้านน่ะ
ไม่ช่วยครับ
ระวังเหยียบท่อเด้อเธอ ระวังท่อมันแตกเด้อ
เอาอันนี้พ่อไว้ทำอะไรอ่ะ
ท่อประปาเดี๋ยวเขาจะฝังใต้ดิน
อ๋อ
เขายังไม่ได้ฝังเดี๋ยวเขาจะฝัง ใส่รองเท้าอันนี้นะ ใส่รองเท้าดีออเนาะ
อ๋อ
ใส่รองเท้าดีออเนาะเลิศนะ เก๋นะ รองเท้าดีออคุ้นๆนะ
ก็ของผัวเอ้ยของแฟน
ของใครพูดใหม่
ของแฟน
ไม่เอาพูดใหม่ของใคร
ของแฟน
ไม่เอา
เอา
ของใคร
ของแฟน
ไม่ของแฟน
ของแฟน
ไม่ของอะไร
ของแฟน
ไม่เอาถอดเลยถ้าของแฟนถอดเลย
เอาทำไมล่ะ
ของใครพูดใหม่
ต้องเรียกว่าอะไรล่ะ เอ้ายังไม่จดทะเบียนเนาะให้เรียกอะไรล่ะ
ไม่คุยด้วยละ เขาบอกยังไม่จดทะเบียนเขาบอกยังไม่จดทะเบียน นี่เดี๋ยวจะไป ไหนเสร็จยังไหนดูสิ
เสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
ให้ตาปลูกต้นอันนี้
ทำไมพี่ตาส่งงานหนัก
ตาทั้งวันน่ะ
ตา ตา
มีคนบอกว่าเสาเข็มอย่าลืมตอกนะโอ้เจ๊ไปอยู่ไหนมาเนี่ย เจ๊ตื่นก่อนเถอะไป เจ๊ไปอยู่ไหนมาเจ๊ไม่ได้ดูตอนฉันอัปเดตเลยเหรอตอนเขาลงเสาเข็มตอกเสากันอะไรกันจนมาถึงจุดนี้แล้วเจ๊เอ้ยโอ้ยเหนื่อย เจ๊กระเทย
อุ้ยต้นออกใบเยอะมากเลยเนาะ
มา ตามมานี่
ราคาเขาตายกัน
อันนี้เอาถังนี้ เอาถังนี้มาเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้หน่อยเปลี่ยนกระถางเฟิร์นหน่อย
รถนี้มันเติมน้ำมันเหรอ
เปลี่ยนกระถางเฟิร์น
มามันชาร์จแบต
ชาร์จแบตอย่างเดียว
มะละกอรอทำส้มตำ
โอ้
ไหนต้นมะม่วง
มะม่วงอยู่ล่างนู่น นู่นไง ไป นู่นมะม่วงอยู่นู่นริมเสานู่น ต้องใช้ได้ค่ะอยู่กับดิฉัน ไอ้ตานี่คือทำทุกหน้าที่ต้องขับรถได้ เป็นคนสวนได้
ทั้งหน้าที่อ่ะทั้งวันอ่ะ
<laughs>
ตา
พอไหม
ทำไมทำกระโดกกระเดกงั้นนะ ไอ้ทวางมันดีๆเดี๋ยวนี้เอาไปไว้นู่นเลย มา เอาอันนี้ไปใส่ตรงนู้นจุดทิ้งขยะเลยไปถือไปถือนี้ไปทิ้งก่อน เออมันก็อย่าให้มันกระดกเอาอันนี้ลองหน่อยสิ
ลองแล้ว
อ๋อลองแล้วโอเค เออ ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
พอนะ
เอออ่ะ อันนี้ทิ้งอ่ะอันนี้ทิ้งดีๆ
เพราะว่านี่แหละปุ๋ย
รู้แล้วไว้นี่แต่ว่าวางมันให้ดีนะ จะได้ไม่สดลงอันนี้เอาไว้ที่เดิมมันตรงกลางสวยๆนี่ โอเคแล้วอันนี้ลงอันนี้เอามา โปรยเตียนวางตัวนี้ ให้มันอยู่ร่องกลางอ่ะสวยๆสามต้นนั่นน่ะ
แล้วก็ต้นนู้นอ่ะ
ไหน ให้มันอยู่ตรงกลางสวยๆเด้อ วางตรงนี้วางตรงนี้สวยแม่เขาเอามาวางไว้แล้วมันไม่สวย ต้นไม้มันต้องจัดสวน ถ้ามันไม่จัดมันก็เอามาวางมันจะดูรกมากดูไม่สวย โอเค นี่ ปิดทางตัวนี้มันจะได้ไม่ต้องขึ้นเนอะขยับเฟิร์นมาอีกหน่อยมันติดกับต้นนั้นไป บ้านไม่ได้อลังการนะคะแค่ที่มันเยอะเฉยๆ โอเคสวยอันนี้ไปอันนี้ไม่เอาต้นนี้ เอาไปทิ้งนะไป
ไหม แต่มันก็โต
เอาไป ย้าย
ไว้
ต้องจ้างคนไว้รดน้ำต้นไม้ ที่จริงแม่เขารดได้เขาชอบรดน้ำต้นไม้เองได้อะไรได้ดิฉันก็ได้ มีค่ะยุงถ้าเป็นตอนถ้าเป็นแบบแดดร่มแล้วก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แดดร่มเอานี้อันนี้ลองมันสิ อันนี้ลอง ไม่ให้หน้ามันกระดกเนี่ยมันปักเข้าไปในดินหมดแล้ว ระวังเด้อ ไม่ได้ตาย
มันต้องลองกัน
ปักเข้าไปในดินหมด
ฝนตกมันเยอะ
ต้นทองกวาวสวยมากใช่ทุกคนที่ชอบสุดก็คือทองกวาว แต่เดี๋ยวต้องคอยตัดกิ่งเขาไม่ให้เขาละกันสองต้นนี้ ถ้าละกันแล้วไม่สวยละ เดี๋ยวพยายามดูให้เขาแบบอยู่ใครอยู่มันไม่ให้กิ่งเขาละกัน ไม่กิ่งสองต้นนี้เขาละกันมันจะสวย เดี๋ยวว่าคงมาค่ะแม่ทำกับข้าว หรืออาจจะไม่มาก็ไม่รู้ แม่ทำกับข้าวได้ปะ กระโดกกระเดกจังเลยเนาะ
ต้องเอา ข้างนอก
ฮะ อะ
นี่
เมื่อกี้ที่แรกมันแบบกระดกกระเดกอะ ไม่สวยอะ
ดินไงมันเป็นดินมันโดนฝนมันก็นี่ ทานกิ้งกือ
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกไม่ใช่น้ำฝน น้ำฝนกลัวกิ้งกือ นี่จนนกมาทำรังหมดแล้วทุกคน เนี่ยมีรังนะ นกมีลงมีรังมาแล้ว นี่ค่ะบ้าน ตอนนี้กำลังสเต็ปบ้านกำลังอยู่ชั้นสองกำลังจะทำคานข้างบนและคานทำคานทำเสหลังคาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมุงหลังคาแล้วนุ่นอิฐแดงมาแล้วอิฐแดงมาแล้วค่ะ เขาเพิ่งแกะแบบเสาแล้วก็คงจะแบบสัก 3-4 วันให้มัน บ่มเสาก่อนบ่มเสาเห็นไหมเขาพันไว้บ่มเสาแต่ว่าหน้านี้ดีก็คือแบบไอ้ฝนมันตกไง ฝนมันตกค่ะทุกคนมันก็เลยแบบโชคดีก็คือมันก็เลยเย็น มันก็เลยแบบดีมันก็เลยแน่นแล้วก็ อันนี้คานข้างล่างนี้รอ28วันค่ะตอนนี้ได้กี่วันแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็จะเอาคาน ข้างล่างออกเขาก็จะรื้อออกหมดเนี่ยมานั่งเนี่ย เดี๋ยวก็รื้อออกหมดแล้วก็เขาจะทำบันไดละสเต็ปทำบันไดขึ้นทำแล้วก็ก่ออิฐละ ตอนนี้แค่รอสเต็ปเวลาเพราะว่า มันมีงานช่างบางอย่างที่มันทำเลยไม่ได้อะค่ะ ไปไหนหมดยังดูสิเอามา ไปเอาไปเก็บนี่เก็บนี่เก็บใบไม้ตรงนี้ลูกมา ห่อตรงนี้
ครับยังไม่หมด